สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด UK ล่ะค่ะมื้อนี้ยายแอ๋วกะเข้ามาโหมด เข้ามากลับเข้ามาโหมดปกติสู่โหมดปกติแล้วจ้าพี่น้องจ้าออกจากป่าไปเป็นไฮโซอยู่สองสามมื้อบัดนี้ก็มาเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ยายแอ๋วจ้ายายแอ๋วมาจอดรถมื้อนี้จั่งใดจั่งค่อยมาพ้อเนี่ยไปเก็บเอารถแล้วค่ะบ่ติเด้อค่ะนี่ยายแอ๋วบ่ติค่ะแล้วเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องจ้าเห็ดดำหวานจ้ะพี่น้องอยู่บ้านยายแอ๋วเบิดแล้วหาไสก็บ่พ้อแล้วค่ะก็สิเอาซั่นตัวบาทที่เนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันกับยายแอ๋วเด้อค่ะปาดของแซ่บแหมเรื่องอะไรจะไม่เอาว้าละเบิ่งจะว่าเพิ่นนั่นเฒ่าแล้วเอาคือเก่าเด้อข่อยอะพี่น้องเอ้ยละเบิ่งละเบิ่งละเบิ่งจนว่าสปอร์เพิ่นขึ้นแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาคือเก่าเด้อค่ะเดี๋ยวก็สิย่างหานำหมู่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยหาเที่ยมีอีกไว้คนล่าเห็ดซะอย่างของแซ่บอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยข่อยมักหลายละเบิ่งข่อยฟ้าวเก็บข่อยย้านคนมาเห็นข่อยอยากอายเพิ่นพี่น้องละเบิ่งค่ะนี่ก็แม่นอีกจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยยายแอ๋วแม่คือดีซะล่ะสั่งมาว่ามาหมานเห็ดดำหวานอยู่หม้องจอดรถแท้หม้องจอดรถอยู่ในป่าเด้พี่น้องหม้องที่ยายแอ๋วมาหาเห็ดมาหาเก็บเห็ดในป่าล่ะจ้ะเว้ยอยู่ทางหน้ารถเพิ่นนี่แล้วค่ะเนี่ยฟ้าวเก็บเอาย้านเพิ่นมาพ้ออยากอายเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิว่าแม่ใหญ่อันนี้มาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ <laughs> เอ้ยเบิ่งแหน่ของแซ่บยายแอ๋วไปย่างหานำฟาร์มก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าบ้านมันเบิดแล้วหน้าบ้านยายแอ๋วมันเบิดแล้วจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว <laughs> เอาซะแล้วบ่ติเด้อบ่ติเด้อค่ะยายแอ๋วนี่บ่ติค่ะมีอีกบ่เห็ดอันนี้มันสิมักเกิดอยู่นำจั่งซี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวยายแอ๋วสิไปย่างหาเบิ่งอีกค่ะพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยยายแอ๋วได้หลายเติบจ้าเดี๋ยวสิย่างเลาะหาเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อค่ะยายแอ๋วก็แวะเข้ามาจอบเบิ่งเห็ดหนังไก่หม้องที่เคยเก็บพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งดูค่ะนะเบิ่งดูพุ่นน่ะจ้าเว้าผิดป๊าดเบ้อเร่อเลยดอกใหญ่เฒ่าแล้วแต่ก็สิเอาคือเก่าค่ะเอาคือเก่าล่ะยายแอ๋ววะพี่น้องเอ้ยยายแอ๋วออกจากป่าไปเป็นไฮโซอยู่สองสามมื้อโอ้ยคิดฮอดป่าเห็ดหลายพี่น้องก็เลยมาแวะเบิ่งหม้องเก่านี่จ้าหม้องที่ยายแอ๋วจ่งเห็ดหนังไก่เห็ดหรือว่าเห็ดเม่นนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ่งเพิ่นไว้เนี่ยเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาหลายเติบก็พอเก็บได้แล้วพี่น้องนี่ ซุ้มที่เพิ่นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าซุ้มน้อยๆยังยังหลายอยู่เด้อจ้า นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ยายแอ๋วเด้อค่ะพุ่นน่ะ สายเพิ่นสิไปทางนั้นจ้ายายแอ๋วสิเรียกเก็บเอาอยู่พี่น้องสิเก็บเอาดอกที่เพิ่นสีใหญ่เติบเพราะว่าถ้าจงเพิ่นไว้โดนนั้นเพิ่นสิเฒ่า อันน้อยก็เอาไว้หั่นซะก่อน ยายแอ๋วว่าสิจงไว้เพิ่นใหญ่พร้อมกันงามๆมาถ่ายรูปเพิ่นถ่ายวิดีโอเพิ่นก็ ก็อดบ่ได้พี่น้องก็เลยเรียกเก็บเอาดอกใหญ่ซะก่อนเด้อค่ะอย่าว่ากันเด้อ อุ้ยอันนั้น โอ้ยอันนั้นหลุดค่ะต่ำ ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดผึ้งขาแดงเฒ่าแล้วพี่น้องแล้วเบิ่งหลายอยู่เนี่ยอยู่จุหนึ่งอยู่สิเบิ่งดูสิหม้องนี้ สองดอกนี่เป็นจั่งใดเอาได้บ่ โอ้ยอันนี้ทรงอ่อนอยู่อันนี้เอาได้อยู่จ้าอ่อนอยู่จ้าพี่น้อง อันนี้เด้อค่ะวันนี้ยายแอ๋วก็เอาค่ะ เรียกเอา เรียกเอาที่เพิ่นอ่อนๆแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นหลายบัดเนี่ยเพิ่นน่ะว้ายเต็มป่าเลยค่ะ ฮอดยามเห็ดเพิ่นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยยายแอ๋วเก็บอย่างมันล่ะค่ะโอ้ย <laughs> มันหลายหัวหลุดหมวกหลุดค่ะ เอาสละคือเดี๋ยวเห็นอยู่หั่นน่ะ โอ้นี่จ้ะนี่ โอ้ย มึงไหนอีกเดี๋ยวเห็นหลายอยู่นะ คันเหลียวไปทางอื่นแล้วบัดนี้อั่นคืนมาหันมาหาทางเก่าแล้วมันลืมแม่พี่น้อง จำหม้องบ่ได้จ้อย เป็นซี่ละเฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ยายแอ๋วบ่ได้อยู่บ้านยายแอ๋วคาแต่ไปเป็นไฮโซหลายบ่ได้มาเข้าป่าเก็บเพิ่น อันดอกนี้หมดอายุแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดอกนี้ยายแอ๋วสิเอาอยู่ค่ะนี่เอาได้อยู่จ้า ก็ยังดีที่เพิ่นยังมีดอกงามๆให้ยายแอ๋วได้เก็บ ได้เหลือให้ยายแอ๋วได้เก็บอยู่เด้อนี่เด้อพี่น้องยายแอ๋วมาเก็บหม้องเก่าเด้อเนี่ยค่ะ เพิ่นเกิดมาอยู่เรื่อยๆอยู่จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะงามค่ะ ว้าย มางามแต่พี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วไปสัมผัสขาอวบเพิ่นได้ค่ะแล้วเบิ่งเพิ่นเกิดอยู่ตื้นตื้นพี่น้องเพิ่นเกิดอยู่เทิงใบไม้เด้เนี่ยถ้าเบิ่งอันนี้เอาได้บ่ค่ะสิเบิ่งดู เพิ่นสิเกิดอยู่เทิงใบไม้เห็นไหมคะโอ้ยอันนี้เน่าแล้วจ้ะเน่าแล้วบ่เอาอ่าแล้วเบิ่งยายแอ๋วพ้อดอกใหญ่ๆอาวุโสโอเคเนี่ยหลายดอกอยู่จ้ะเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นใหญ่เร็วเฮาเฮามาบ่ทันเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดยายแอ๋วก็สิขอเก็บไปกองไว้ซะก่อนพี่น้องว่านี่เอาบ่ได้จ้ะเน่าแล้ว สิเบิ่งที่ว่าอาวุโสบ่หั้นน่ะก็เน่าคือกันค่ะ เก็บเพิ่นไปกองไว้ซะก่อนพี่น้อง เอากองไว้ใกล้ๆไม้สักเท้าวิเศษกายสิทธิ์ยายแอ๋วนี่ล่ะป๊าดหอยอิหยังมาเตะล้มปางงางนี่เอาคือเก่าเด้อข่อยอะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฒ่าแล้วซะเบิ่ง ทรงเนียนๆอยู่ บ่เอาดอกพี่น้องข่อยเอาสิหาแต่ดอกน้อยๆเอาดอกอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยดึงเพิ่นขึ้นมาแล้วบ่เอาเพิ่นน่ะเพิ่นหลายอยู่ดอก ซะเบิ่งซั่นน่ะดอกนี่อะเน่าบ่อันนี้เอาได้อยู่จ้า เกิดตื้นอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเกิดตื้นๆดึงขึ้นนี่คือจั่งว่าอั่นเพิ่นบ่ได้เกิดในขี้ดินล่ะ เพิ่นก็สิบ่ได้เกิดในขี้ดินอีหลีอีหลีล่ะข่อยว่าคือสิแม่นอยู่เทิงใบไม้คือใดบุพี่น้อง โอ้ยดีใจหลายค่ะ อันพี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องคนใดอั่นมักเห็ดแล้วก็อยู่ใกล้ยายแอ๋วนะ แวะมายามยายแอ๋วมาเอาเห็ดไปกินเด้อค่ะ ยายแอ๋วบ่แพงดอกมาเอาไปกินซอยยายแอ๋วนะยายแอ๋วนั่นมักเก็บเด้อค่ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็เทิงมักเก็บเทิงมักกินล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหลายก็กินบ่ทันเนาะจ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้ยายแอ๋วจ้ะดอกน้อยๆตะเปาะตะแปะขาเพิ่นสีเหลืองๆแดงๆเนี่ยพี่น้องแซ่บๆเด้อพี่น้อง ป๊าดแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้องอู้คือแข็งอยู่ซะเบิ่งดู โทษขออภัยเด้อขอดึงเบิ่งนะคะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งขาแดง ดอกใหญ่ปานนี้ก็มีเพ้อเว้ออยู่ เอาได้บัดนี้เดี๋ยวข่อยสิปาดเบิ่งก่อนพี่น้อง ปาดเบิ่งแล้วพี่น้องแล้วข่อยก็ลอกฟองน้ำเพิ่นออกนำจ้าเอาได้อยู่จ้านี่ เอาอยู่ดอกค่ะพี่น้องจ้านี่ดอกหนึ่งเอาได้บัดนี้ซะเบิ่งดู ว้ายตาฮักแต่พี่น้องเด้อเบิ่งนะคะตาฮักหลาย เบิ่งอันนี้พี่น้อง อ่ามันงามแท้ ซะเบิ่งพุ่นน่ะงามพี่น้องเอ้ยงามหลายค่ะ บ่เห็นดอกนี้บ่หั้นนะพี่น้อง <laughs> ปีนี้ยายแอ๋วบ่ทันได้พ้อเห็ดเผิ้งเก๋าลัดอยู่พี่น้อง พ้อตั้งแต่เห็ดผึ้งน้อยขาแดงนี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็ได้ สำหรับยายแอ๋วเนี่ยจ้าเวลาเวลายายแอ๋วได้เก็บเห็ดผึ้งพ้อเห็ดผึ้งเนี่ยไปฮอดบ้านแล้วยายแอ๋วสิต้องฟ้าวล้าง ฟ้าวทำความสะอาดแล้วก็ลวกเพิ่นไว้เลยเด้อจ้าพี่น้อง คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นน่ะหนอนแตกเยอะๆค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้กินดอก งามแท้งามแท้มื้อนี้ยายแอ๋วหมานหมานอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยหมานเห็ดผึ้ง น้อยขาแดงขาเหลืองนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ายายแอ๋วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซุอันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วพี่น้อง เบิ่งซุ้มมื้อนี้เพิ่นหมดอายุแล้วค่ะนี่ให้เบิ่งดูพุ่นน่ะ นอนเด็ดอลาดอยู่นะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ป๊าด นี่จ้ะ ไปทางไหนอีกล่ะเออหม้องอยู่ปลายไม้เท้านี่อีกจ้ะนี่ ยายแอ๋วบ่เก็บเพิ่นเพิ่นใหญ่แล้ว เรียกเอาตั้งแต่ดอกน้อยๆอ่อนๆบาดเนี่ยอืมแล้วเบิ่งดูแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้องแหวงเอาคือเก่าอันแหวงก็ได้ว่าแต่เพิ่นอ่อน นี่ล่ะจ้าเป็นจั่งใดเนี่ยโอ้ยแล้วเบิ่งดูจะเบิ่งดู โอ้ <laughs> เพิ่นเกิดอยู่ใบไม้อีหลีว่าเนี่ยพี่น้องแล้วเบิ่งรากเพิ่น ขอเบิ่งแหน่ โอ้ยอันนี้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะดึงขึ้นมาแล้วเอาอยู่ตัว ใหญ่คือเก่าล่ะ อันนี้ได้ขึ้นเป็นสีแหว่งๆแมงๆยายแอ๋วเก็บเห็ดมันหลายพี่น้องเอ้ยเหลียวไปไสก็เห็นบาดที่เนี่ย ปัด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 พองเตะพองเหยียบเด้อพี่น้องเอ้ยเหลียวไปเห็นเพิ่นนะ บัดหันขึ้นหลังไปเราเห็นแต่ฮอยเจ้าของเหยียบเพิ่นบัดนี้แหม เพิ่นสีดำเนาะเพิ่นน่ะว้าเหลียวไปทางหน้าก็มีอีกพี่น้องเอ้ยตายตายตาย ตายแท้ๆแล้วมันยังออกป่าได้บ่เนาะยายแอ๋วนี่เนาะ กะตายังมาน้อยแท้เนาะว้าเฮ็ดหัวหัก โอ้ยแต่มันบ่สร้างเอ้าไปอยู่นำหันอยู่นำกันหันซะก่อนเอ้ามันหยังเนี่ย คือเหลือแต่ขาจั่งซั้น เถอะละเออนั่นดอกหนึ่งเห็นแล้ว ว้าย ฮัลโหล ผู้ใดวะ คือมาโบกมือสวัสดีข่อย <laughs> โอเค
There's a fire Gareth on the other side.
Oh, I don't know them. นะ
Um, it's poisonous, so don't.
อยากอายเพิ่นนี่ เพิ่นเขามาคุยกับข่อยเพิ่นว่า อันมึงอันถ่ายรูปเห็ดติว่าซั่นว่าบ่ได้ถ่ายรูปซื่อๆแล้วข่อยเก็บพร้อมคันข่อยเก็บไปหลายๆข่อยก็เอาไป แช่แข็งข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ เลาว่า เลาว่าเลาบ่เก็บเลาถ่ายแต่รูปซั่นพ่อใหญ่นั่นก็ได้ อายเพิ่น <laughs> แนวอั่นป่ามันมืดน่ะพี่น้องแล้วบัดนี้อั่น โทรศัพท์มันก็มันก็เปิดแฟลชเนาะเราก็ต้องเปิดแฟลชถ่ายแหมพี่น้องมันก็เลยเหลียวเห็นข่อยซึ่งเพิ่นก็สิได้ยินเสียงข่อยน่ะป่ามืดแต่ว่ามันนั่นแบบเนี้ยหมายถึงว่าเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวไปไสก็เห็นกันเนี่ยพี่น้องมันโล่งเนี่ยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เลาว่าน่ะคือตาดีแท้ซั่นคือเหลียวเห็นซั่นมันสีดำน่ะ ข่อยก็เลยว่าข่อยเหลียวบ่เห็นก็ตั้งหลายข่อยย่างเตะไปทั่วไปทีปก็มีซั่นดอกเอาว่างั้นเห็นบ่ เว้าหลายก็เลยลืมซ้ำว่าเหลียวเห็นอยู่บ่หั้นเออนี่จ้ะเห็นแล้ว แล้วก็เก็บนั่นอีกสองดอกข่อยเก็บเพิ่นไปกองไว้นำกันเด้อพี่น้องแล้วข่อยยังค่อยสินั่งตัดขาเพิ่นจ้ะ ว้ายผู้ใดอยู่ใกล้ยายแอ๋วมาเอาไปกินซอยยายแอ๋วแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มันหลายหลายคักหลายเนี่ยหลายอีหลีเนี่ยจ้ะ ตายตายตายเดี๋ยวไปใส่กับเมียนเดี๋ยวไปโอ้ยหัวหัก บ่สร้างอีกแล้วเอาคือเก่า เดี๋ยวไปใส่ข่อยกับพ่อเด้อพี่น้อง ตอนเนี้ย <laughs> คือเห็นตอนหาอันหายากๆตอนเฮ็ดบ่ทันได้ออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมานคักพี่น้องหมานคักหมานคัก พี่น้องแล้วเบิ่งอันนี้ใบไม้ถมเพิ่นมาเบิ่งกองเห็ดแม่ยายแอ๋วเก็บมากองไว้บัดนี้ก็สิตัดขาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่หลายคักจ้า พี่น้องจ้าแล้วเบิ่งกองเห็ดเผิงยายแอ๋วหัวเถิกเก็บเพิ่นมากองไว้บัดนี้ก็ตัดขาเพิ่นเด้อค่ะ อันสำหรับเห็ดเผิงเนี่ยพี่น้อง บ่ว่าสิเห็ดเป็นเห็ดเผิงอีหยังพี่น้องเวลายายแอ๋วพ้อเพิ่นเก็บเพิ่นเมียบ้านแล้วเนี่ย เอาไว้โดนบ่ได้ยายแอ๋วสิฟ้าว สิฟ้าวทำความสะอาดเพิ่นแล้วก็ผ่าผ่าเพิ่นเด้อพี่น้องยายแอ๋วสิผ่าตรวจสำรวจเบิ่งทุกดอก บ่ว่าสิน้อยสิใหญ่เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นนั่น หนอนเด้อจ้าพี่น้องเออบัดใดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าผ่าแล้วแล้วก็ต้องลวก ผ่าเพิ่นล้างเพิ่นดีๆแล้วก็ลวกเพิ่นไว้แล้วยายแอ๋วถ้าได้หลายยายแอ๋วสิก็สิเอาใส่ แช่แข็งช่องฟรีซไว้พี่น้อง แล้วก็แบ่งให้หมู่พวกเพิ่นนำ หมู่ยายแอ๋วเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มีเวลาไปเก็บเพิ่น เพิ่นนั่นบ่กินเนื้อสัตว์เพิ่นมักกินเห็ดเลามักกินเห็ดยายแอ๋วก็ส่งไปให้เลากินซอยพี่น้องจ้า กินผู้เดียวบ่ไหวเนาะจ้ามันหลาย หลายอีหลีจ้ะถึงยายแอ๋วก็เป็นคนบ้าเห็ดบ้าเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ น้องจ๋าแล้วเบิ่งแม่ยายแอ๋วหัวเถิกกำลังสิลุกย่างหนีจากป่านี่แล้วมาพ้อเจ้าของเก็บไว้อีกกวางหนึ่งลืมแหมเพราะว่าวันหนึ่งอันอัน อันพ่อใหญ่อันหนึ่งเนาะอันคนบ้านนี้เพิ่นย่างมาพ้อยายแอ๋วเก็บเห็ดแล้วเพิ่นเลยแวะเข้ามาเว้านำเนาะจ้ายายแอ๋วก็เลยหลงสวนหลงหม่อง <laughs> หลงกองเห็ดไปหมดตัดขากันเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อกองนี้นะจ้า ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังตกทำยายแอ๋วหัวเถิกบัดนี้ เก็บเห็ดอย่างมันลืมเลยว่าฝนตก โอ้งามงาม โอ้ยมืดหลายพี่น้องเอ้ยแต่ปานนั้นยายแอ๋วก็ยังเหลียวเห็นอยู่ ใช่ละดอกหนึ่งว่าเหลียวเห็นก็ได้โอ้นี่ เห็นแล้วอีกกล่องกล่องไว้หม้องนี้ซะก่อนจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องก็ว่าอยู่ว่าคือเหลียวเห็นหลายอยู่บางหันน่ะต้องย่างย่องเด้อค่ะ ยายแอ๋วเตะเพิ่นเหยียบเพิ่นไปหลายดอกแล้วเหลียวบ่เห็นนะต้องย่องค่ะบัดนี้ เบิ่งอันนี้พี่น้องน้อยๆดำๆนี่ยายแอ๋วก็เหลียวเห็นยายแอ๋วตาดีเด้อค่ะ <laughs> ว่าอยู่ว่างั้นคือเหลียวเห็นหลายดอกอยู่ว่าซั่นว่าเหลียวไปทางอื่นเหลียวไปเหลียวมาก็เลยลืมจ้อยว่าหนึ่งอันข่อยยืนส่องอยู่นี่ตั้งว่าโดนพี่น้องเอ้ยข่อยเหลียวบ่เห็นเพิ่นแหม แต่จะหัวแต่เนี่ยตานี่ก็ได้ที่แต่ว่าเจ้าของตาดี <laughs> มาหมานแท้น้อมื้อนี้อะเนาะยายแอ๋วหัวเถิกนี่ โอ้ยอันนั้นเอาบ่ได้แล้วนี่ อุ้ย เอาได้อยู่นี่เดี๋ยวเอาสลักเอาอันพากออก <laughs> ญาติเพิ่นกิน โอ้ยดึงออกยากจ้ะ เอา มีฮอดเจ้าของอยู่เทิงหัวเพิ่น เอาอันนี้เอาออกง่าย อันนั้นเด้ อ้ายงามหลาย พี่น้องเอ้ยยายแอ๋วเก็บเห็ดอย่างมันเด้อจ้ามื้อนี้อะฝนตกปานใดก็บ่ออกจากป่าเด้อ สิเบิ่งดูนี่เอาได้บ่แข็งอยู่เอาได้อยู่จ้ะแข็งแข็งค้ำเบิ่งแข็งแข็งเอาได้อยู่ค่ะ เนี่ยดอกส่ำเนี่ยกำลังพอดีพี่น้องเนี่ยน้อยๆอันนี้ เบิ่งโอ้ยเอาคือเก่าละข่อยอะ เอาจนเบิดนี่ล่ะ บ่เคยพ้อเห็ดอะ อ้ายมาหลายแท้เนาะมาหลายแท้เนาะตายตายตาย โอ้ยอันนี้คือ คือเหงาขอนไม้เนี่ย นั่นนั่นพี่น้องแล้วเบิ่งข่อยยับไม้ไปอย่ามันต่ำเพิ่นมั้งหั่นน่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดมาเอาเห็ดไปกินเด้อค่ะ มาเอาเห็ดนำยายแอ๋วเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้ ยายแอ๋วหมานหลายได้หลายคักอีหลีค่ะมื้อเนี่ย เดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่ดอกเห็ด ค่ะดำๆจังซี่ยายแอ๋วโอ๊ยลืมเบิ่งกล้องค่ะ ขนาดเพิ่นดำๆจังซี่ยายแอ๋วก็เหลียวเห็นเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งนะจ้าพุ่นน่ะ ได้อีกกองใหญ่แล้วค่ะนี่กองใหญ่กองนึงอีกแล้วป๊าดทั้งนี้อีกค่ะ มาอีกมาอีก เอามันจนเบิดป่านี่ล่ะ <laughs> นี่เด้อสนะเป็นจั่งใด อันนี้บ่เป็นหยังเอาได้ค่ะ สองดอกก็ได้อยู่ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งผลงานล่าเห็ดของยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้จ้ายายแอ๋วได้หลายหลายพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งนะเห็ดสมปีสามอย่างค่ะพี่น้อง <laughs> สวดกระต่ายน้อยยายแอ๋วปูรู้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ หาม่วนหลายล่าม่วนหลายจนว่าลืมว่าฝนตกค่ำเจ้าของเปียกหมดยอดคือว่าล่ะค่ะยายแอ๋วก็ได้ ยายแอ๋วก็ได้เห็ดอัน เดี๋ยวเด้อจ้าคุณแมวหน่อยก็มาซองเบิ่งแม่ค่ะ ลูกแมวข่อย อันก็ได้เห็ดดำเห็ดดำหวานเนาะจ้านี่ยายแอ๋วมักมักพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อันอยู่หน้าบ้านนั่นเบิดแล้ว <laughs> อยู่สนามหญ้าอยู่เดินหญ้าอยู่เดินบ้านเบิดแล้วค่ะ แล้วก็เห็ดเม่น เห็ดหรือว่าเห็ดหนังไก่ส่วนสิมาฮอดบ้านเพิ่นก็บอบซ้ำเบิดจ้าพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่ อันนั้นก็เห็ดผึ้งน้อยขาเหลืองขาแดงก็ว่ากันไปจ้าพี่น้องจ้าจังไดยายแอ๋วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังใจให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุขสุขภาพที่แข็งแรงโชคดีตลอดไปสุผู้สุคน จังพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ